เดินทางมาถึง episode ที่ สอง แล้วสำหรับ Secret Invasion ที่ยังคงแนวทางการเล่าเรื่องสไตล์การเมือง และสายลับที่เข้มข้นอยู่เหมือนเดิม จนผู้ชมหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นชินกับซีรีส์ของ Marvel ที่ไม่มีการเอาฮีโร่เข้ามาเป็นตัวละครหลักแบบนี้ แต่เนื้อเรื่องที่ปรากฏออกมานั้น ก็ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจและน่าลุ้นมากๆ ว่าจักรวาล เอ็ม ซี ยู จะต้องพบกับวิกฤตอะไรจากพวกสครัลอีก และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าในซีรีส์ Secret Invasion episode ที่ สอง นั้น จะมี Easter egg รวมไปถึงจุดสังเกตอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ หน้าซ้ำๆในฉากที่นิกฟิวรีพูดคุยกับเหล่าสครัลในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่อังกฤษ นอกจากที่มันจะทำให้เราได้เห็นว่าเหล่าสครัลได้เดินทางกลับมาที่โลก หลังจากผ่านเหตุการณ์จากกัปตันมาเวลแค่ สอง ปี แถมนิกนั้นก็มีความสัมพันธ์กับกราวิกมาตั้งแต่ที่สครัลคนนี้ยังเป็นเด็ก และน่าจะสนิทกันมากๆแล้วในเวลาต่อมา ภาพพื้นหลังที่ถูกวาดไว้บนกำแพงในห้องดังกล่าว ก็ยังสามารถสังเกตได้ว่าภาพเหล่านั้นจะเป็นการวาดภาพของคนหน้าซ้ำๆคล้ายๆกันบนกำแพงเต็มไปหมด ซึ่งสัญญาของการใช้หน้าซ้ำๆก็จะถูกนำเสนอออกมาอีกครั้ง ในบ้านของภรรยานิกฟิวรีที่มีรูปปั้นหน้าคนติดอยู่ตรงกำแพง รวมไปถึงการอ้างอิงไปถึงนาฬิกาจำนวนมาก ในห้องที่นิกเดินทางไปพบกับซอนยาฟอร์เวิร์ดได้อีก บทสนทนาล่อหลอก บทสนทนาที่นิกพูดคุยกับทาลอส อย่างการเล่าว่าตัวเองนั้นเคยอยู่ในอลาบามา และนั่งรถไฟกับแม่ รวมไปถึงเรื่องตลกๆ ระหว่างเขากับเพื่อนในวัยเด็กที่ชื่อซูซี่ โดยเรื่องทั้งหมดนั้นจะถูกเล่าออกมาแบบสนุกสนุกผ่อนคลาย ก่อนที่เขาจะตบประเด็นกลับเข้ามาถามทาลอส เกี่ยวกับความลับของพวกสครัลจนสถานการณ์แปรเปลี่ยนไปเป็นบรรยากาศที่ตึงเครียดนั้น วิธีการพูดแบบนี้ก็จะเป็นวิธีการที่นิกเคยใช้กับสตีฟโรเจอร์ในช่วงที่พวกเขาคุยกันหน้าลิฟต์มาแล้ว โดยในตอนนั้นนิกจะเล่าเรื่องปู่ของเขาที่เป็นพนักงานต้อนรับในลิฟต์ออกมา และเล่าเพิ่มเรื่อยๆ ไปจนถึงเรื่องที่ปู่ของเขาซ่อนปืนเอาไว้ในกล่องเก็บเงิน และจบด้วยการพาสตีฟลงไปเจอยานรบจำนวนมากของเชล ซึ่งนอกจากนี้จะเป็นการพูดคุยหลอกล่อให้คู่สนทนาได้พบกับการเปิดเผยความจริงในภายหลัง การพูดคุยกันบนรถไฟก็ยังสะท้อนออกมาด้วย ว่าการตัดสินใจของนิกในแต่ละครั้งเกี่ยวกับการช่วยพวกสครัลจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้ว เหมือนกับรถไฟที่เดินตรงไปในทางเดียวเท่านั้น หลังจากยุค เก้าสิบ ทาลอสได้เปิดเผยออกมาแล้วว่าหลังจากเหตุการณ์ในกัปตันมาเวลและการพาสครัลกลับมาที่โลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เขาก็ได้ทำการเรียกให้สครัลจำนวนมากหรือเกือบจะหมดทั้งดาวให้เดินทางย้ายมาที่โลกเป็นจำนวนหลายล้านคน นั่นจึงส่งผลให้ช่วงเวลาหลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มาจนถึงช่วงเวลาปัจจุบันในจักรวาล เอ็ม ซี ยู จึงน่าจะผ่านจากจุดนั้นมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว เหตุการณ์ที่เราได้ชมในภาพยนตร์ทุกเรื่องมาตั้งแต่ Iron Man ภาคแรกก็มีความเป็นไปได้ว่าเหล่าสครัลก็อาจจะเข้าไปแทรกแซงหรือปลอมแปลงเป็นฮีโร่รวมไปถึงบุคคลสำคัญมานักต่อนัก แล้วเราก็ต้องรอดูต่อไปว่า เอ็ม ซี ยู จะมีการหักดิบเล่นประเด็นแบบนี้ออกมาได้โหดมากแค่ไหน จะเผยเนื้อหาในส่วนนี้ออกมายังไง และมันจะส่งผลกระทบต่ออะไรบ้าง ดอเรกที่ เจ็ด ทาลอสนั้นจะเอ่ยออกมาด้วยว่าสกราวบางคนก็ได้ไปอาศัยอยู่กับจักรพรรดิดอเรกที่ เจ็ด เพื่อชิงอำนาจจากพวกสกราวกันเองอยู่บ้าง ซึ่งตัวละครจักรพรรดิดอเรกที่ เจ็ด ก็จะถือว่าเป็นสกราวที่มีบทบาทใน comic อยู่ค่อนข้างมาก เขาจะปรากฏตัวออกมาครั้งแรกใน comic Fantastic Four ฉบับที่ สิบแปด ซึ่งวางขายในช่วงเดือนมิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และยังมีบทบาทในเหตุการณ์ Kree-Skrull War รวมไปถึง Seeds of Invasion อีกด้วย การเข้ามาแทนที่ผู้นำเราจะได้เห็นแล้วว่าสกราวนั้นได้เข้ามาแทรกแซงผู้นำระดับโลกหลายคน รวมไปถึงสื่ออย่างสำนักข่าว และบุคคลระดับสูงของนาโต้เป็นที่เรียบร้อย พวกเขาจึงน่าจะบงการและควบคุมความเป็นไปได้ ให้ออกมาตามความต้องการของตัวเองมานานมากๆแล้ว และนี่ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะตรงกับใน comic ไม่น้อยเลย การสร้างซูเปอร์สกราวใน episode นี้เราจะได้เห็นแล้วว่ากลุ่มสกราวของกราวิกจะได้ทำการทดลองและพยายามผสาน ดี เอ็น เอ ให้เข้ากับร่างกายของพวกเขา ซึ่งนี่จะเป็นการพยายามสร้างซูเปอร์สกราวที่แข็งแกร่งมากๆออกมา เนื่องจากสกราวแบบดั้งเดิมจะสามารถเลียนแบบร่าง host และเอาความทรงจำออกมาได้เพียงเท่านั้น แต่จะไม่สามารถใช้พลังของบุคคลนั้นได้ ในกรณีที่พวกเขาต้องการที่จะลอกเลียนแบบการใช้พลังของเหล่าฮีโร่มา ซึ่งนี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ถูกอ้างอิงมาจาก comic Fantastic Four ฉบับที่ สิบแปด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยเหตุการณ์ใน comic จะเริ่มตั้งแต่การที่พวกเขาพยายามลอกเลียนแบบพลังของเหล่า Fantastic Four และค่อยๆคัดลอกพลังของฮีโร่คนอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามา ระเบิดปูพรม มุกที่โรดีเล่นออกมากับเจ้าหน้าที่ที่เดินทางมาไต่สวนกับเขา รวมไปถึงนิกฟิวรีว่าหากพวกสโลวาเกียยังกวนพวกเขาอีกแล้วก็ เขาก็จะกลับไปสวมชุดวอร์แมชชีนและปล่อยระเบิดปูพรมใส่ ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงวิธีการต่อสู้ที่วอร์แมชชีนใช้ อย่างการระเบิดปูพรมใส่ศัตรู เช่นตอนที่เขาทำกับพวก Outrider ใน Avenger Infinity War ที่ Battle of Wakanda สิบห้า ปีโรดี้นั้นจะเผยออกมาในบทสนทนากับนิกฟิวรีว่าเขานั้นรับรู้การมีอยู่ของสกราวมาตั้งแต่เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว ซึ่งช่วงเวลาใน Secret Invasion ก็จะนำเสนอออกมาในช่วงเวลาปัจจุบันของ เอ็ม ซี ยู ที่จะอยู่ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า ทำให้เมื่อลบลงไป ปีที่โรดี้ได้รับรู้การมีอยู่ของพวกสกราวก็จะเป็นช่วงเวลาใน Iron Man ภาคแรกไปจนถึงภาคที่สอง ซึ่งเป็นช่วงที่โทนี่เพิ่งจะสร้างชุดเกราะมาร์คแรกๆออกมาสำเร็จแล้ว และโรดี้ก็เพิ่งจะได้กลายเป็นวอร์แมชชีนไปแล้วนั่นเอง ข้อมูลของเอเลี่ยน ในช่วงที่ไกอาเข้าไปค้นหาข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ เราจะได้เห็นว่าเหล่าสกราวได้ทำการเก็บข้อมูลของเอเลี่ยนบางตัว ไม่ว่าจะเป็นกรูดสมาชิกของทีมการเดียน ที่เป็นเผ่าพันธุ์ฟอร่าคอลอซัสซึ่งเป็นเอเลี่ยนต้นไม้ และข้อมูลนั้นก็น่าจะมาจากการเก็บเศษซากของกรูดที่ตกอยู่ในสมรภูมิวากันดา และ Avenger Headquarter ซึ่งเป็นสถานที่สองสถานที่ที่กรูดเคยมาเยือนโลก ข้อมูลของ Frost Beast สัตว์ประหลาดยักษ์จากโยทันไฮม์ที่ปรากฏตัวออกมาในตอนทั้งสองภาคแรก ซึ่งสกราวก็น่าจะไปเอามาจากตอนที่สัตว์ประหลาดตัวนี้ หลุดมาที่โลกในช่วงตอน The Dark World หรือไม่ก็จากกลุ่ม ชิลด์ ในซีรีส์ Agent of ชิลด์ ที่เก็บซากของมันเอาไว้ มีมือของเขาออฟซิเดียนที่ขาดและตกอยู่ในนิวยอร์กจากฝีมือของวอง ข้อมูลของพวก Extremis จาก Iron Man สามและชางชีที่จะถูกระบุเอาไว้ว่ามาจากดาวเทราหรือ ซี ห้าสิบสาม ซึ่งจะเป็นชื่อที่มนุษย์ต่างดาวเอาไว้ใช้เรียกพิกัดของโลกและนี่ก็น่าจะเป็นการยืนยันได้ดีว่าพวกสกราวน่าจะแฝงตัวอยู่ในเหตุการณ์สำคัญสำคัญมาเยอะแล้วแถมพลังเหล่านี้ก็ยังสอดคล้องกับวิธีการใช้พลังของกราวิกที่ปรากฏออกมาในตัวอย่างเราด้วย การเดินทางไปหาภรรยานอกจากรถที่นิกฟิวรี่จะใช้ขับกลับไปหาภรรยาที่บ้านนั้นจะคล้ายกับรถเชฟโรเลตที่เขาเคยขับในกัปตันอเมริกา The Winter Soldier แล้วภรรยาของเขาอย่างพริสซิล่าฟิลลี่ก็จะได้รับการยืนยันว่าเธอเองก็จะเป็นสกรัลเหมือนกันและเธอก็น่าจะเป็นสกรัลผู้หญิงที่เขาพูดคุยด้วยในช่วงต้น episode ในตอนแนะนำตัวกราวิกให้กับนิกรู้จักแต่ถ้าหากมองในอีกมุมหนึ่งนี่ก็อาจจะเป็นการสับขาหลอกผู้ชมอีกครั้งให้สับสนก็ได้เพราะมันก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีสกรัลคนใดคนหนึ่งปลอมตัวมาเป็นภรรยาของนิกซึ่งปริศนาในแง่มุมนี้ก็อาจจะต้องรอการเฉลยออกมาใน episode ต่อไปส่วนเพลงที่ใช้ในฉากดังกล่าวอย่าง Try a Little Tenderness ของ Otis Redding ก็จะเป็นเพลงที่พูดถึงความรักของชายและหญิงที่ต้องเรียนรู้ในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันซึ่งเนื้อหานั้นจะมีความหมายตรงไปตรงมาแบบเพลงรักยุคเก่าและเพลงนั้นก็อาจจะถูกใช้งานในฉากนี้เพื่อทำให้เรารู้สึกได้ทั้งในแง่ของการกลับบ้านมารับความรักและผ่อนคลายจากความเครียดของนิกหรือไม่ก็เป็นการทำให้เราสับสนว่าสิ่งที่นิกได้รับนั้นมันเป็นความรักของภรรยาของเขาจริงๆหรือไม่ โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับจุดสังเกตรวมไปถึง Easter Egg ในซีรีส์ Secret Invasion episode ที่สองที่ถือว่ายังคงเอกลักษณ์ความลึกลับและความตึงเครียดจาก episode แรกเอาไว้อยู่แต่ก็ต้องบอกเลยว่าพอปริศนาที่ถูกซ่อนไว้ค่อยๆถูกต่อยอดให้ลึกลับมากกว่าเดิมเข้าไปเท่าไหร่ความน่าสนใจว่าบทสรุปของซีรีส์จะเป็นยังไงก็ยิ่งมีมากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นการติดตามตอนต่อไปจึงถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันสัปดาห์ต่อสัปดาห์ท้ายที่สุดนี้ท่านเพื่อนๆคิดว่าอาจจะมีจุดสังเกตรวมไปถึง Easter Egg อะไรที่น่าสนใจจากซีรีส์ Secret Invasion episode ที่สองนอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ